เล่าให้ฟังหลังขับวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับรถยนต์คันนี้ครับ Mercedes-benz GLC 220D ติดตามมาชมได้ครับ ท่านผู้ชมครับ รถที่ผมกำลังขับอยู่นี่เป็นรถ Mercedes-benz นะครับ เป็น Mercedes-benz ในรุ่น GLC 220D 4MATIC Avantgarde พอขึ้นต้นด้วย GLC แน่นอนครับ เป็นรถแบบ SUV Sport Utility Vehicle หรือภาษาไทยๆก็ต้องบอกเป็นรถแบบรูปทรงตรวจการท้ายตัดขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ เพราะว่ามีต่อท้ายด้วย 4MATIC ด้วยนะครับ GLC 220D 4MATIC Avantgarde Avantgarde นั้นหมายถึงเรื่องของการตกแต่งนะครับ ตกแต่งทั้งเรื่องของ ความสวยงามเพิ่มสมรรถนะประสิทธิภาพต่างๆ พูดง่ายๆ เรียกว่าชุดแต่งอวองการ์ดเรียกอย่างนั้นดีกว่านะครับ การตกแต่งภายในแน่นอนครับ เป็น Avantgarde Interior แล้วก็เรื่องของวัสดุตกแต่งนั้นนะครับ ภายในก็เป็นแบบที่เขาเรียกว่า Intrasize Line Structure Lime Wood Trim นะครับ แผงคอนโซลด้านบนแล้วก็ด้านบนของแผงประตูอย่างที่ผมบอกนะครับ หุ้มด้วยหนังอาร์ติโก ทำให้ดู สวยงามขึ้นแล้วก็ลดแสงสะท้อนได้ดีครับ เพราะว่าเป็นหนังแบบสีดำด้านๆนะฮะไม่มีแสงสะท้อนนี่ผมขับมาแดดด้านนอกจ้าๆลงมานี่ไม่มีเงาสะท้อนขึ้นที่กระจกเลยทำให้เวลาขับแล้วสบายตาขึ้นนะครับส่วนตรงคอนโซลกลางนี่เป็นตกแต่งแบบ High Gloss นะครับ เป็นเขาเรียกว่า High Gloss Black ก็คือสีดำเงาว่าอย่างนั้นดีกว่า จอมาตรวัดตรงข้างหน้านี่นะครับ เป็นขนาด 12.3 นิ้ว ส่วนจอตรงกลาง เป็นขนาด 11.9 นิ้ว ระบบปรับอากาศเป็น Thermatic 2 โซน เบาะนั่งเป็นหนัง ออกสีน้ำตาลหน่อย นั่งสบายปรับด้วยไฟฟ้ามีหน่วยความจำ3หน่วยนะครับ ทั้งซ้ายและขวา ก็นั่งสบายครับ แล้วก็กระชับรับตัวดีมากทีเดียว รถยนต์ Mercedes-benz GLC 220D 4MATIC Avantgarde คันนี้เนี่ย ใช้เครื่องยนต์รหัส OM 654 ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียงเพลาลิ้นคู่เหนือฝาสูบหรือว่า Double Overhead Camshaft มีวาล์ว 4 วาล์วต่อสูบนะครับคือเป็น Double Overhead Camshaft 16 วาล์ว ความจุก็ 1,993 ซีซี แล้วก็มี Turbocharger กับ Intercooler เข้ามาทำงานร่วมด้วยนะครับ กำลังสูงสุดก็ 197 แรงม้าเมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 3,600 รอบต่อนาที แล้วก็ให้แรงบิด 440 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงาน 1,800 จนถึง 2,800 รอบต่อนาที ถ่ายทอดกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติแบบ 9G Tronic ของ Mercedes-Benz นะครับ แล้วก็ขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ 4MATIC ยางที่ติดรถมาเนี่ยเป็นขนาด 235 ซีรีส์ 55 ขอบ 19 นิ้ว รถคันนี้ยาวทั้งคัน 4,716 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,890 มิลลิเมตร ส่วนสูง 1,640 มิลลิเมตร แล้วก็ฐานล้อวัดจากดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลังเนี่ย 2,888 มิลลิเมตร ในสมุดคู่มือบอกว่าอัตราเร่งจากจอดหยุดนิ่งอยู่กับที่คือ0ถึง100อ่ะว่างั้นดีกว่า ใช้เวลา 8 วินาที ส่วนความเร็วสูงสุดก็ 219 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ช่วงล่างนั้นปรับมาเป็นแบบ Comfort Suspension พูดถึงเรื่องของข้อมูลทางการขับขี่แบบนี้นะครับ ในรถคันนี้เนี่ยยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกได้ โดยกดไปที่หน้าจอตรงด้านล่างซ้ายนะครับ ก็จะมีโหมดการขับขี่แบบ Eco Comfort Sport แล้วก็ Individual เห็นแบบนี้นึกว่า 4 โหมด แต่จริงๆ ยังมีโหมด Off-road อีกนะครับนะเวลาไปในทางขรุขระ คือเอาให้สมกับความเป็นรถ SUV ขับเคลื่อน 4 ล้อว่างั้นเถอะ เวลาไปในทางขรุขระธุระกันดารไปในทางที่พื้นผิวการจราจรมันโหดร้ายหน่อยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ก็เข้าโหมดออฟโรดได้นะอันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายในการที่จะ ขับเคลื่อนใช้งาน ส่วนเรื่องของระบบช่วยต่างๆ มีเยอะแยะครบถ้วนครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวแบบ ESP แล้วก็มี Adaptive Brake พร้อมด้วยโหมด Hold แล้วก็ Hill Start Assist เขาก็ติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็มีระบบควบคุมความเร็วคงที่ขณะเดินทางหรือว่า Cruise Control มีระบบเตือน เมื่อผู้ขับขี่เหนื่อยหรือเมื่อยล้าก็จะเตือนขึ้นมานะครับ มีแผนที่นำทางแบบ 3 มิติ ระบบความบันเทิงก็เป็นแบบ MBU X7 นะครับ ตอนหลังมีม่านบังแดดปรับขึ้นลงด้วยไฟฟ้า แล้วก็เวลาจอดรถจะเปิดเนี่ยก็มีการเตือนนะครับ เมื่อมีรถเข้ามาด้านหลัง แบบนี้ก็ช่วยในเรื่องความปลอดภัยได้เยอะ ยังมีระบบอื่นๆอีกเยอะ เอาเป็นว่าที่นอกเหนือจากนี้คงต้องไปเปิดคู่มืออ่านเอานะ เห็น เครื่องยนต์แค่ 2,000 ซีซีดีเซลแบบนี้นะครับเอาจริงๆเนี่ยกดปลื้ดมากดปลื้ดมาทีเดียว ถ้าจะให้ติก็มีอย่างเดียวละครับสำหรับผม คือช่วงล่างเพราะช่วงล่างเนี่ย เขาเป็นแบบ Comfort Suspension เนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมไม่ชอบโดยส่วนตัวว่างี้ดีกว่า ผมชอบช่วงล่างแบบแน่นๆ firm ๆแบบสปอร์ตมากกว่า แต่คนทั่วไปอาจจะชอบเพราะมันให้ความนุ่มนวลนั่งสบาย นะครับไม่กระเทือน นะไม่ฟัดว่างั้นเถอะ แต่คนรุ่นเก่าแบบผมซาดิส <laughs> นะครับซาดิสแบบผมเนี่ยก็จะอยากได้ช่วงล่างที่มันแน่นกว่านี้หน่อย firm กว่านี้หน่อยของแบบนี้ก็ว่ากันไปครับตามความชอบรสนิยมของแต่ละคน แต่ว่าโดยรวมๆถือว่าขับดีครับ ขับในเมืองก็ สบายๆนะครับเครื่องยนต์ดีเซลของ Mercedes-Benz บล็อกนี้นี่อย่างที่ผมบอกครับ พัฒนามาจนจะตึงๆเกือบจะขีดสุดแล้วก็ว่าได้มั้งผมว่านะ เพราะเขาพัฒนามาแต่ละระดับเนี่ยไล่มาเรื่อยๆนะจนก็ปิดจุดอ่อนนู่นนี่นั่นจนได้จะครบแล้วก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่ นิ่งเงียบ ขับได้สนุกสนุกได้อารมณ์หลากหลายครับจะขับแบบสบายๆ หรือว่าเดินทางไกลจะขับแบบ หัวใจยังหนุ่มใจสปอร์ตหน่อยก็ได้อารมณ์เช่นเดียวกัน ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งครับที่ น่าใช้ทีเดียวโดยเฉพาะยิ่งในสภาพพื้นผิวถนนบ้านเราที่ คาดเดาข้างหน้าไม่ได้นะครับ เป็นทางเรียบบ้างเป็นทางกำลังซ่อมบ้างเป็นทาง ปะบ้างเป็นทางกำลังสร้างใหม่บ้างหลากหลายน้ำท่วมขังบ้างรถแบบนี้ลงตัวดีครับ Mercedes-benz GLC 220D 4MATIC Avantgarde นะครับชื่อเต็มๆเขาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตกแต่งแบบชุดอวองการ์ด เป็นรถประกอบภายในประเทศไทยหรือว่า CKD ราคาที่ Mercedes-Benz ประเทศไทยเขาตั้งเอาไว้คือ 3,720,000 บาท แล้วก็เดี๋ยวนี้ Mercedes-Benz เขาประกาศราคาเป็น one price คือซื้อที่โชว์รูมไหนก็ราคาเดียวกันนะครับว่ากันอย่างนั้นเพิ่งแถลงข่าวไปหมาดๆนี่เอง พอเป็นรุ่นอวองการ์ดเนี่ยจะเห็นได้ว่าชุดตกแต่งภายนอกนี่นะครับก็จะเป็นชุดที่เขาเรียกว่าอวองการ์ด Exterior บันไดข้างเป็นอลูมิเนียมนะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED High Performance นะครับแล้วก็ฝากระโปรงท้ายก็เปิดปิดแบบ hand free ด้านใต้ท้องก็มีแผ่นกันกระแทก ป้องกันเวลาข้ามเนินสูงหรืออะไรจะต้องกระแทกไปโดนเครื่องโดนช่วงล่างก็มีแผ่นป้องกันการกระแทกเอาไว้ให้ ก็ถือว่าเป็นรถอีกคันหนึ่งครับที่ใช้งานเดินทางได้ดีในทุกสภาพพื้นผิวการจราจรในทุกสภาพถนน บวกกับความเป็น 4MATIC หรือว่าขับเคลื่อน4ล้อนะครับขึ้นทางชันเข้าโค้งไว้ใจได้ ใครที่เป็นแฟนๆของ Mercedes-Benz นะครับ ลองดูครับแล้วก็ด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยมันทำให้เดินทางแล้วสบายใจ ไปที่ไหนก็หาน้ำมันเติมได้ไม่ต้องห่วงอะไรมากไปลองขับดูครับแล้วดูว่า 3,720,000 บาทเนี่ยคุณพอใจหรือไม่อย่างไรครับ